ดีครับ Vlog ดิบๆ สั้นๆ กับหัวข้อ หกพันเจ็ดร้อย เค แล้วไงนะกำลังนั่งทำสปอตผู้สนับสนุนของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่ ชัดๆ หกพันเจ็ดร้อย เค นะ อาจจะไม่ชัดมากดิบๆ ง่ายๆ นะครับ ส่วนการ์ดจอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ไม่ติและเค กลับไปที่นี่แล้วกันนะ ปั๊บ นี่ตัวอย่างนิดหนึ่ง อ่ะ ลืมนี่ต้องมีเสียงสิ อ่า โอเค ให้เสียงภาษาไทยโดย ZoLKoRn <coughs> ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ZoLKoRn ออนไลน์ Silverstone ที ที Thermaltake ASRock Creative Sound Blaster V-Color เอ เอ็ม ดี Deva Natural ASUS อาร์ โอ จี อ่า มา Export กันนะครับผม นี่ อ๋อ เดี๋ยวนะจำนวน layer ทั้งเสียงทั้งคลิปทั้งอะไรต่างๆ ตามนี้กับ หกพันเจ็ดร้อย เค Export with a moment นี่ ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะครับผม สองหมื่น กิโลบิต Full เอช ดี หกสิบ อ่าโอเค Export ตั้งชื่อ นี่ ตามนี้ Delete นี่ก่อนปั๊บ โอเค Export น่าอะตุ๊ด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 ไปอย่างรวดเร็ว การใช้ ซี พี ยู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ จี พี ยู นะใช้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ไม่ได้ใช้ Quick Sync ก็เสร็จแล้ว นี่ รวดเร็วทันใจเห็นไหม หกพันเจ็ดร้อย เค แล้วไงล่ะ Open ได้แล้ว คลิก ปั๊บ ตัวอย่าง ที ที Thermaltake ASRock Creative Sound Blaster V-Color เอ เอ็ม ดี Deva Natural อาร์ โอ จี by ASUS นะโอเค พอจบ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่ใส่เสียงให้มันจบจบ มันไม่ใช่อีกนะ มันต้องไลฟ์ต้องเรียลลิตี้โชว์ต้องสดในสดตามสไตล์ ZoLKoRn โอเค แค่นี้แหละนะ สั่นหน่อยถือมือซ้ายนานแล้ว มันก็เลยสั่นๆ ครับผม ขอบคุณที่รับชม bye ครับ แล้วเจอกันครับอ้อขอบคุณ ASUS ด้วยและรวมทั้งผู้สนับสนุนรายเดิมที่สนับสนุนกันมาอย่างต่อเนื่องตลอดมาเสมอมานะครับ bye ครับ